สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้นำพาทุกท่านมาชมการแข่งขันเรือยาว สนามอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งสนามนี้ใช้ระยะทางในการแข่งขันประมาณ 800 เมตรครับ คู่นี้เป็นการแข่งขันเรือประเภท 40 ฝีพายครับ ระหว่างเรือเจ้าขุนทอง เรือจากอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ร่องน้ำน้ำเงิน กับเรือนางคำแปลง ร่องน้ำแดง เรือจากอำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ เริ่มออกจากจุดสตาร์ทประมาณ 600 เมตร เรือนางคำแปลงออกนำมาตลอดครับ และตอนนี้ก็ยังนำอยู่เกือบหนึ่งช่วงโตครับ แต่สุดท้ายสู้ความแข็งแกร่งของเรือเจ้าขุนทองบ่ไหวครับ เจ้าขุนทองเร่งสปีดและแซงช่วง 100 เมตรสุดท้าย และเข้าเส้นชัยไปเป็นผู้ชนะในเที่ยวนี้ครับ